ก็คงจำเป็นจะต้องเดินทางกลับบ้านไปนำกันออกจากตลาดห้า ตลาดเทศบาลห้า อ่า ออกมาทางแยกธนาคารกรุงไทย <coughs> เมื่อวานเบิ่งคลิปอาจารย์เสือเขิม เห็นว่าน้ำล้นเข้าผ่านแยกธนาคารกรุงไทย วานนี้ เดี๋ยวมื้อนี้เด้อ มื้อนี้วันที่เจ็ด ตอนแลงๆหลังเลิกงาน ก็บ่ บ่ บ่มีน้ำเด้อครับ แสดงว่า แสดงว่ามีการบกลงอยู่หม้องนี้ ถ้าลักษณะแนวนี้ เดี๋ยวส่องกล้องไปทาง อั่น วัดศรีประดู่ครับ ก็เห็นน้ำเป็นอันนั้นอยู่ ก็ยังถือว่า ก็ยังถือว่าถ้า ถ้ามื้อวานนี้ท่วมแยกธนาคารกรุงไทย มื้อนี้บ่ บ่ท่วมแสดงว่าลดลงเดะนี่ครับ มื้อนี้วันที่เจ็ดตุลา เมื่อวานวันที่หก อ้าว เดินทางกลับบ้านนำกัน สิเป็นจั่งใด ตอนนี้อยู่แถวสี่แยก โอ้ย แถวตลาด <coughs> ตลาดทยาประสาท อ่า ตอนนี้ฮอดแยกประสาแขกครับ การตัดสินใจว่าสิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ก็ อ่า ประเมินสถานการณ์ซะก่อนครับ ตอนนี้ก็คือตัดสินใจสิออกไปเส้นทางเก่า คือถนนอุบลตการนะครับ แล้วก็ อ่า ผ่านจุดน้ำท่วมที่ผ่านมาเมื่อเช้านี้ สิซอมเบิ่งว่ามัน มัน มันเป็นจั่งใดน้ำขึ้นหรือลงครับ แต่ละมื้อ อันดับแรกเลี้ยวโค้ง อั่น โค้งปลาแดกมา สิ่งที่ต้องลุ้นว่ารถทางหน้านี่เป็นจั่งใดครับ ตอนนี้รถทางหน้าก็รู้สึกว่าได้แล่นเกียร์สี่อยู่ครับ อ่า ตอนนี้มาฮอดโรงเรียนปทุมวิทยากร ตรงข้างหน้าสิเป็นแยกไฟแดง มื้อนี้บ่มีนักเรียน สงสัยโรงเรียนสั่งปิดการเรียนการสอนครับ อ่า เจอสี่แยกไฟ ไฟเขียว ข้างโรงเรียนปทุมวิทยากร ก็ได้ไฟเขียวอยู่ เบิ่งทรงลุ้นเบิ่งว่าสิไคกว่ามื้อวานนี้บ่ อ่า มีทางตำรวจจราจรเพิ่นมายืนถ่ายรูป เราก็ได้เข้ากล้องนำเพิ่น โอ้ มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าโล่งครับ เลยสี่แยกไฟแดงข้างโรงเรียนปทุมวิทยากรมาครับ ก็โล่ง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 ครับ ขอให้โล่งไปอีก บ่แม่นว่าไปจ่อ อั่น อยู่ใกล้ใกล้แล้วก็แหงกันอีก ใช้เวลาเดินทางก็ถือว่า เปรียบเทียบกับมื้อวานนี่ แถวๆนี้ อ่า ติดกันยาวเหยียด ผมเริ่มติดตั้งแต่จาก แถวๆตรงนี้ล่ะ หน้าสหกรณ์การเกษตร แถวๆโค้งนี่ล่ะ มันรถเริ่มติด เริ่มแออัดกัน มื้อนี้ค่อนข้างสบายสบายอยู่ เดินทางไปเรื่อยๆครับ อืม ค่อนข้างสบาย สำหรับมื้อนี้ อาจจะ เส้นทางอื่นอาจจะได้รับความสะดวกกว่านี้หรือจั่งใด คนจั่ง อ่า บ่ค่อยมาเส้นนี้ เพราะว่าทางเส้นทางที่ผ่านทางกองบินยี่สิบเอ็ด อ่า เพิ่นก็เปิดให้ผ่าน เปิดให้ใช้เส้นทางทางกองบิน การจราจรก็เลยมีทางเลือกหลายเส้นทางครับ ถือว่าโล่งเลยเดะครับ อ่า เริ่มติดอยู่หน้าปั๊มน้ำมัน ปอ ตอ ทอ หน้าปั๊มน้ำมัน ปอ ตอ ทอ อ่า เริ่มติดละ อ่า เริ่มติดแล้วก็ อ่า ในช่วงนี้ก็ต้องค่อยตอดไปละบาดนี้ ซอมเบิ่งสิตอดไปใช้เวลาตอดโดนบ่ ครับ หลังจากที่ อ่า ขับมาก็ได้มาจอดอยู่หน้าปั๊ม ปอ ตอ ทอ เอ่อ หัวสนามบินนี่นิดหนึ่ง แต่ว่าก็มีการเคลื่อนตัวอยู่ บ่ได้ อ่า ติด อั่น เซามีแรงแช่ยาวคือมื้อวาน หน้าวัดศรีแสงทองเลยหม้องขายผลไม้มานิดหนึ่งก็ พอขยับ พอขยับได้อยู่ นิดนิด ตอนนี้ก็เคลื่อนตัวมาเรื่อยๆ ตรงบริเวณน้ำท่วม แถวแถวนี้มีร้านขายของ อั่น รับซื้อของเก่า อ้าว พี่น้อง ผู้ลัดไปฟ้าวฝั่ง ฟ้าวฝั่งลัดแซงคิว ไปจิกหัวเข้า เออ สิมีเหตุจำเป็น โอ้ รถเก๋งมานี่ จู๋ตาไฟเลยล่ะ สังเกตว่าทางทางหน้ารถเก๋งคันสีขาวเพิ่นมาแล้วก็ อั่น มีการซุกกันอยู่ แสดงว่า เอ่อ รถเสียตั่วนี้ เพราะฉะนั้น โอ้ ผู้ขี่รถเก๋งก็ มาตรงนี้ก็ เอ่อ สิผ่านตรงนี้มานี่ ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง ป้ายเพิ่นเขียนไว้อยู่ รถเล็กห้ามผ่าน น้ำท่วมสูงรถเล็กห้ามผ่านครับ อันนี้ก็จอดเสียก็ช่วยเหลือกันครับ <coughs> กำลังสิลงไปสู่การ ผจญภัยใน น้ำ อืม ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เอ้า ถ่ายคลิปไว้เบิ่ง ถ่ายคลิปไว้เบิ่ง บัดห่ามื้อหน้ามื้อใน เห็นน้ำบ่เห็นน้ำก็ว่ากัน ทางซ้ายมอเตอร์ไซค์ลุยมา โอ้ย ไคแหน่ตั้งแต่รถยกสูงคือรถผมนี่ ยกสูง รถ รถเยง เยงหนีน้ำ ก็ถือว่าไค เวลาลุยแนวนี้ก็ พอ ไปพอมาอยู่ รถเก๋งบ่กล้าขับออกมาแหล้ว ครับนี่ อ้าว ค่อยค่อยแบ่งกันไปครับ แบ่งกันไป แบ่งกันไป แบ่งปันเส้นทางกันไป <coughs> เดี๋ยวจักหน่อยมันก็ผ่านไปหรอก มันมาได้มันก็ไปได้น้ำน่ะ แต่ว่า บัดห่ายามมันไปแล้วมันก็ฝากร่องรอยความเสียหายไว้ ตามธรรมชาติ ผ่านพ้นไปแล้วครับ ในการเดินทาง กลับ เอ้า เลี้ยว เลือกเลี้ยวเข้าซอยดีกว่า เส้นทางนี้คือสิ อืม เดินทางได้ไวกว่าไปติดไฟแดง มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ